Science โครงการคืนความสว่างให้พื้นที่ และนี่คือวัตถุประสงค์ รวมถึงขั้นตอนการดำเนินงานของเรานั่นเองค่ะ และนี่คือรูปแบบในการทำของเราค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้มีดังนี้ หนึ่ง ไฟโซลาร์เซลล์ สอง สีอะคริลิก เทปเรืองแสงและพู่กันค่ะ ต่อไปขั้นตอนการทำ ขั้นตอนแรกเราจะทำการพันเทปเรืองแสงลงไปที่ด้ามจับของไฟโซลาร์เซลล์แบบตั้งนั่นเองค่ะ พันเข้าไปให้ทั่วด้ามเลยนะคะ จากนั้นเมื่อพันเสร็จแล้วให้ประกอบด้ามแก้วลงไปกับแผงวงจรค่ะ เมื่อประกอบทั้งสองเสร็จแล้วให้นำไปประกอบกับด้ามจับที่เราได้พันเทปสีเรืองแสงเอาไว้ค่ะ จากนั้นประกอบด้ามปักพื้นลงไปที่ฐานล่างสุดนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเป็นการตกแต่งด้านบนค่ะ โดยทางเรานั้นจะใช้เทปสีเรืองแสงแปะตกแต่งเป็นรูปแบบต่างๆในความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และเมื่อเราตกแต่งไฟโซลาร์เซลล์ครบทุกอันแล้ว เราจะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์แบบปักดิน ลำดับถัดไปเราจะเป็นการทำไฟโซลาร์เซลล์แบบติดตั้ง รวมถึงขั้นตอนการตกแต่งด้วยค่ะ โดยในขั้นตอนแรกเราจะประกอบแผงโซลาร์เซลล์ด้วยการไขน็อตเข้ากับตัวแผงรับวงจรและขาตั้งนั่นเองครับ ไขให้ครบทุกอันเลยค่ะ โดยในขั้นตอนที่สองจะเป็นขั้นตอนการตกแต่งไฟโซลาร์เซลล์ รวมถึงการประกอบตัวไฟโซลาร์เซลล์และการไขน็อตเข้าไปที่ขาตั้งและตัวไฟนั่นเองค่ะ ไขครบทุกอันด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปของพวกเรานะคือการติดเทปนาโนลงไปที่ด้ามจับของไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ เพื่อที่จะทำการติดตั้งได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ และเมื่อเสร็จการประกอบและการตกแต่งไฟโซลาร์เซลล์ของเราแล้ว พวกเราจะได้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ โดยขั้นตอนถัดไปคือการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ โดยในลำดับแรกเราจะติดตั้งตัวฐานและตัวด้ามลงไปที่ดินค่ะ เมื่อติดตั้งฐานลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการติดตั้งแผงวงจรลงไปต่อเลยครับ จากนั้นก็รอชาร์จไฟให้เต็มรอตอนคืนสว่างครับโดยลำดับถัดไปเป็นการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ตรงบริเวณตึกคณะวิทย์ที่ตึกวิทย์สี่นั่นเองครับ โดยในขั้นตอนการติดตั้งนะคะ เราจะใช้ด้ามที่แปะเทปนาโนของเรานั้นแปะเข้ากับต้นไม้ และจากนั้นใช้ลวดยึดอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เหนียวแน่นขึ้นค่ะ เมื่อทำการติดตั้งตัวไฟเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปคือการติดตั้งแผงวงจรนั่นเองครับ โดยการหันหน้าแผงวงจรเข้าไปในด้านที่มีแสงอาทิตย์ส่องมามากที่สุดนั่นเองครับ เพื่อที่จะทำให้ไฟในตอนคืนนั้นสว่างมากขึ้นครับ ในลำดับถัดไปเป็นการสัมภาษณ์จากผู้ใช้งานจริงเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะที่ตึกวิทย์สี่กันนะคะ เป็นตึกที่ทางเรานะคะได้ทำการติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหานะคะ ในทางเดินที่มันมืดในตอนช่วงเย็นช่วงหัวค่ำนะคะ ในทางแล้วก็ช่วยเหลือนิสิตนะคะ ที่ต้องใช้ทางสัญจรในช่วงนี้ในช่วงเย็นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นิสิตกันค่ะว่า หลังจากที่เรามาติดตั้งแล้วเนี่ยมีประโยชน์ยังไง ผู้โชคดีรายแรกของเรามาแล้วค่ะทางนู้นค่ะเชิญไปดูกันเลย ขอโทษนะคะ เจสซี่ขออนุญาตสัมภาษณ์สักครู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะเนี่ย
ชื่อนิดค่ะ
ชื่อคุณนี้นะคะ มาจากคณะอะไรคะ
คณะวิทย์ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์ ว้าว วันนี้ค่ะเจสซี่มาขอสัมภาษณ์คุณนิดสักนิดนึงนะคะ เจสซี่จะไม่ถามยาวมากค่ะ
ได้ค่ะ
เออคุณนิดเนี่ยใช้บริใช้ทางสัญจรในช่วงเย็นนะคะตรงทางเนี้ยค่ะ ในช่วงเย็นหัวค่ำเนี่ยบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ เพราะว่าเรียนที่นี่ตลอดเลย
บ่อยนะคะ แล้วหลังจากที่ทางเราค่ะได้มาติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ค่ะน้องท่านนี้ค่ะ คุณนิดคิดว่ามันมีความสว่างมากขึ้นไหมคะ
สว่างมากขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยให้เดินทางได้สะดวกขึ้นด้วย
อ๋อแต่ข้อสุดท้ายนะคะเจสซี่ขอถามนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าเออทางเราอะค่ะได้มีการ แก้ไขปัญหาด้วยการติดไฟโซลาร์เซลล์เพิ่มขึ้นให้แล้วเนี่ยค่ะคุณนิดคุณนิดคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับทาง เอ่อผู้ใช้สัญจรและทาง เอ่อตัวคณะเองบ้างไหมคะ
อ๋อไปมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าทำให้ทางสว่างขึ้นแล้วก็ สามารถเดินสัญจรได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมโอเคเลยค่ะเจสซี่ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้คุณนิดเนี่ยมีความรู้สึกดีๆกับทางในการใช้ชีวิตนะคะ งั้นวันนี้เจสซี่ขอบคุณคุณนิดมากเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะเราไปหาผู้โชคดีรายที่สองกันค่ะ ตามมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจสซี่ขอรบกวนสัมภาษณ์เวลาสักครู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อขวัญค่ะ
คุณขวัญมาจากคณะอะไรคะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์ เออเจสซี่ขอรบกวนสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ คุณขวัญใช้บริเวณสัญจรทางเนี้ยค่ะ ในช่วงพลบค่ำหรือช่วงหัวเย็นบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ ก็พอดีว่าช่วงเย็นชอบไปเดินตลาดอินดี้บ่อยๆอะค่ะ
อืมใช้บ่อย แล้วคุณขวัญคิดว่าคิดยังไงบ้างคะกับช่วงนี้ที่ว่ามันดูสว่างขึ้นไหมคะ หรือว่ามันยังมืดเหมือนเดิม
ดูสว่างขึ้นค่ะ
อืมดูสว่างมากขึ้น และข้อสุดท้ายนะที่เจสซี่อยากจะถามเลยนะคะว่าเออคุณขวัญนะคะรู้สึกไงบ้างคะกับการที่ว่านักศึกษาคณะวิทย์ของเราเนี่ยค่ะได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะว่าทางเดินเนี่ยมันมืดเกินแสงไฟไม่เพียงพอนะคะได้และได้นำปัญหาเนี่ยค่ะไปพูดคุยกันในรายวิชาศิลปะสร้างสรรค์นะคะของมหาวิทยาลัยศิลปากรได้จัดสรรงบมาค่ะและได้นำงบส่วนนั้นนะคะมาติดตั้งเป็นไฟโซลาร์เซลล์เพื่อแก้ไขปัญหาความมืดในครั้งนี้ค่ะ คุณขวัญคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะกับทางนิสิตที่ใช้ทางเดินนี่แล้วก็ตัวคณะวิทย์ด้วยค่ะ
ค่ะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
เป็นมันสว่างกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าเดิมอะค่ะ
อืมเจสซี่ก็ยินดีกับคุณขวัญนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้คุณขวัญรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณขวัญที่สัมภาษณ์ในครั้งนี้เจสซี่ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ปกติมีเรียนดึกบ้างไหมคะ
เรียนดึกทุกวันเลยครับใช่ครับ
อ่าแล้วเวลากลับมันมืดไหม
มืดมากเลยครับแบบตรงนี้มันจะเปลี่ยวมากครับเวลาเดินก็จะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงครับผม
แล้วหลังจากติดไฟนี่รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าบรรยากาศตอนคืนมันดีกว่าเดิมครับแล้วก็รู้สึกว่ามาแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วครับแบบว่าอยากแบบเดินผ่านบ่อยๆเลยครับครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่นะคะคือผลลัพธ์ของการติดไฟทั้งสองแบบของเรานั่นเองค่ะ และในลำดับสุดท้ายจะเป็นรายชื่อสมาชิกกลุ่ม Science Group บวกหน้าที่ต่างๆที่พวกเราได้ทำครับสำหรับวันนี้ผมนายสิทธิโชคดศดีให้เสียงภาคขอขอบคุณครับ